ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับตั้งใจฟังให้ดีเลยนะครับ ดวงชะตาในเดือนตุลาคม นะ เดือนที่ดาวมีการขยับโยกย้ายถึง5ดวงด้วยกัน พุธกับศุกร์นะย้ายตั้งแต่28กันยาแล้วไปปลายกันยาก็ย้ายแล้ว นะครับแล้วก็มาอังคารดาวอังคารย้าย3ตุลาราหูย้าย17ตุลาดาวอาทิตย์ย้าย18ตุลาคมนี่ไม่นับรวมดาวจันทร์ที่มันขยับของมันทุก2วันครึ่งนะ นั่นแหละดาวหลักๆย้ายตั้ง5ดวง นะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น นะ ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนคู่ครองและดาวเจ้าเรือนการงานยังคงอยู่ในภพ เขาเรียกว่าในเรือนลาภะเรือนโชคลาภได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค นะครับ และที่สำคัญคือดาวพฤหัสนั้นไปตีโกนกับดาวศุกร์ซึ่งพฤหัสกับศุกร์เนี่ยมันเป็นคู่ทรัพย์สิน และ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นดาวศุกร์ไปอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าด้วยโอ้โห พฤหัสดาวศุภเคราะห์ราชาโชคโยกหลังดาวศุกร์ไปโยกหน้า คุณจะเป็นชาวลัคนาราศีมิถุนซึ่ง เขาเรียกว่าอะไรล่ะยังมีความโชคดีอยู่ในหลายๆประการ นะครับ ผมก็คงให้คำนิยามง่ายๆตรงนี้ก่อนว่าในเดือนตุลาคมนั้น บรรยากาศจะอบอวลไปด้วยเรื่องความรัก นะครับ นะ ความรักหรือความเสน่หาก็ได้ นะครับ ซึ่งมีความโดดเด่นมากในเดือนตุลาคม เอาง่ายๆแล้วกันง่ายๆแล้วกัน พฤหัสเนี่ยไปโยกหลังเนี่ยนะครับแล้วก็ในเดือนตุลาคมก็ไปเล็งกับดาวอาทิตย์คู่มิตรด้วย นะซึ่งดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วยแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนความรักด้วย มีโอกาสจะเจอความรัก นะครับสำหรับคนโสดนะมีโอกาสจะเจอความรักเข้ามา 1-5 ตุลาคมนี่ก็โดดเด่นและ โดดเด่นแม่งตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลย ต่อมาถึง 6-10 อันนี้ก็ยัง ดีต่อเนื่อง แล้วก็เป็นช่วงที่คุณสบายๆชิลๆมีเงินใช้ มันจะดีขนาดวะ มีเงินมีทองใช้นะครับมีอินคัมมีอะไรเข้ามาหลากหลายประการเลย นะ1-5 6-10 นะครับ จะมาสะดุดนิดนึงตรง 11-15 นะ11ถึง15ช่วงนั้นจุกจิกหงุดหงิดมีศัตรูมีคนหมั่นไส้มีคนแทงข้างหลังมีคนเอาเราไปพูดในทางลบหรือ เป็นช่วงที่คุณเองนั้นรู้สึกว่าตัวเองหมดพลังงานไปกับการโต้แย้ง การเถียงหรือแม้แต่การเขาเรียกว่ามึงผิดกูถูกอะไรอย่างเงี้ยกูถูกมึงผิดอะไรอย่างเงี้ยครับนะมันจะอบอวลด้วยบรรยากาศแบบนี้16จนถึง20นะครับช่วงนั้นก็แฮปปี้ขึ้นสบายใจขึ้น16จนถึง20นะครับปลอดโปร่งขึ้นกว่าช่วง11จนถึง15นะ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ช่วงนั้นอาจจะกินเก่งหรือ เต็มไปด้วยงานเลี้ยงหรืองานพบปะผู้คนต้องไปฉลองกับตรงนู้นฉลองกับตรงนี้อะไรก็ว่ากันไปนะครับ21จนถึง25ช่วงนั้นมีโอกาสจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเรื่องชู้สาวเข้ามานะ ซึ่งอันเนี้ย ผมจะอธิบายให้ฟังโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งและก็26จนถึง31ก็ เรื่องงานก็ไปได้ดีแต่ให้ระมัดระวังไอ้คู่การค้าหรือคนที่มาดีลกับคุณนิดนึง เวลาเจรจาอะไรกันก็ตามอย่าไปเชื่อทั้งหมดให้หาร2หาร3นะเรื่องคำพูดมันอ่ะบางอันมันก็เชื่อถือไม่ได้เหมือนกันนะต้องดูให้ดีแหละนะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามาอบอวลอีกครั้งหนึ่งช่วงประมาณปลายเดือน ทีนี้ถ้าถามว่าเรื่องการเงินล่ะผมบอกได้เลยว่าชาวลัคนาราศีมิถุนการเงินแฮปปี้ทั้งเดือน โอเคมันอาจจะมีรายจ่ายมากบ้างน้อยบ้างอะไรกับแล้วแต่โคตรแม่งเถอะนะแต่ว่าเป็นว่า ผ่านไปได้อย่างดีตลอดทั้งเดือน ผมพยากรณ์และอธิบายมาถึงตรงนี้ สิ่งที่จะบอกให้ฟังต่อไปนะครับต้องบอกว่าดาวราหูเนี่ย ที่มันย้ายไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าของชาวลัคนาราศี มิถุนเนี่ย จริงๆดวงเกี่ยวกับต่างประเทศของคุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ ใครที่มี plan คิดไว้แล้วก่อนหน้านี้หรือว่าเพิ่งจะมาตกผลึกเอาช่วงนี้แล้วอยากจะขยับขยายงานธุระปะปังที่เกี่ยวกับต่างประเทศมีโอกาสสำเร็จสูง มีโอกาสได้รับการสนับสนุนหรือคน เอื้อ โอกาสเอื้อลู่ทางให้กับคุณ นี่แหละคือชาวลัคนาราศีมิถุนอ้าวมาถึงเรื่องสำคัญ เรื่องความรักที่ผมได้เกริ่นไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจะบอกให้ฟังแบบนี้ ผมบอกไปแล้วว่าเดือนนี้ชะตาคุณจะอบอวลไปด้วยเรื่องความรักคนที่ยังโสดมีโอกาสพบรักแน่ๆในเดือน ตุลาคม ถ้าหน้าตาไม่มีปัญหาเกินไปนะก็มีโอกาสจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจ นะครับต้องบอกแบบนี้แหละนะฮะส่วนคนที่ จีบกันอยู่คุยกันอยู่จะเรียกว่าจะเกือบเป็นแฟนหรือคนพิเศษอะไรก็ไม่รู้ล่ะมีโอกาสจะสรุปเป็นคนรักกันได้เป็นแฟนกันได้ คนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วเดือนนี้คู่จะสนับสนุนคุณในหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการเงินหรือโอกาสหรืออะไรที่ดีๆสำหรับคุณ นี่คือชาวลัคนาราศี มิถุน นะครับแต่นะไอ้ที่ว่าดีมันก็ดีมันก็คงมีให้ระวังอยู่บ้าง มิถุน เสน่ห์แรงนะดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนที่3ได้ปทุมเกณฑ์ด้วย นะครับระวังนะเสน่ห์คุณเนี่ยต่อให้คุณมีแฟนอยู่แล้วมันก็มีโอกาสไปดึงดูดคนอื่นเข้ามาอีก หรือเรามีแฟนอยู่แล้วเรากลับไปคุยกับคนนี้เล่นๆทางโซเชียลไปเอากันเล่นสึกชอบจริงๆเฉยเลยทีนี้ล่ะคุณระวังคบซ้อนนะบอกให้ฟังนะด้วยความ จริงใจที่สุดจากซินแสหมิงถึงชาวลัคนาราศีมิถุน ดวงมีโอกาสมากๆที่จะมีสิ่งเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะ ก็บอกกันตรงๆใครที่รักคู่ของคุณอยู่แล้วดีกันอยู่แล้วก็พยายามอย่าไปหาเรื่องใส่ตัวเลยนะครับ